ห้างเซ็นทรัลป่าตองประกาศปิดชั่วคราวตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ หลังโดนพิษโควิด-19 เล่นงานรอบสอง บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัล จำกัด ออกประกาศปิดเซ็นทรัลป่าตองชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ และไม่มีการเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าพื้นที่ เนื่องจากได้รับผลกระทบด้านธุรกิจท่องเที่ยวจากพิษโควิด-19 จากกรณีสถานการณ์เชื้อโควิด-19 ระบาดรอบสองในประเทศตอนนี้ทำให้ภาครัฐสั่งปิดสถานที่หลายแห่ง ทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ต่างได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ในวันที่ 22 มกราคม มีรายงานว่าบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัล จำกัด ผู้บริหารห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ได้ทยอยส่งจดหมายถึงผู้เช่าพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยหนังสือดังกล่าวมีเนื้อหาเป็นการแจ้งการปิดห้างเซ็นทรัลป่าตองชั่วคราว เนื่องจากผลกระทบจากพิษโควิด-19 ทำให้เกิดผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยวภายในจังหวัดภูเก็ต โดยจะปิดกิจการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นอกจากนี้พบว่าจะไม่มีการเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าพื้นที่ และจะให้พนักงานย้ายไปที่สาขาอื่นเป็นการชั่วคราว ฝากขอบคุณผู้ติดตามฟังช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆ จากช่องของเรานะครับ